สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจันทรัตน์เทพมณี ชั้นป.1 เลขที่ 19 วันนี้หนูมาอ่านหนังสือวรรณคดีลำนำ บทที่ 7 เรื่องแมวเอ๋ยแมวเหมียว บทที่ 7 แมวเอ๋ยแมวเหมียว บ้านฉันมีเพื่อน เพื่อนฉันคือแมว ฉันรักเพื่อนฉัน เพราะฉันรักแมว มันส่งเสียงร้องทำนองของแมว ร้องเรียกเหมียวเหมียว ฉันเหลียวหาแมว มันไล่จับหนู เพราะหนูกลัวแมว ทุกวันทุกวัน ฉันคอยเลี้ยงแมว กับข้าวกับปลาหามาให้แมว ฉันชอบร้องเพลง ร้องเพลงของแมว เราอ่านเราเขียน เราเรียนเรื่องแมว มาเรียนมารู้ ดูตัวอย่างแมว มาเถิดมาร้อง ทำนองเพลงแมว แมวเหมียว แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างประเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเมียวเมียวเดี๋ยวก็มา คล้าวแข้งคล้าวขาน่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง คำคำซ้ำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอ่ย ชวนร้องเล่นเรียนอ่านเขียนคิด วาดรูปหน้าแมวระบายสีทำเป็นหน้ากาก ช่วยกันคิดและแสดงท่าทางประกอบบทแมวเอ๋ยแมวเหมียว ฝึกอ่านบทอาขยานบทดอกสร้อยแมวเหมียว แล้วลองทำท่าเหมือนแมวตามบทที่อ่าน อ่านเรื่องต่างๆเกี่ยวกับแมวเพิ่มเติม แมวเหมียวคอยจับหนู ทุกคนรู้จักกันดี น่ารักรู้หน้าที่เป็นตัวอย่างกตัญญู แมวเซาเป็นงูพิษ แม้ตัวนิด พิษน่าดู ชูคอขู่ฟู่ฟู่ ตัวอ้วนสั้นน้ำตาลเทา แมวน้ำขาเหมือนพาย มีหนวดคล้ายแมวบ้านเรา ร่างอ้วนมิใช่เบา อยู่ทะเลหนาวกินกุ้งปลา มาเรามาร้องเพลงกัน เพลงเพื่อนรักของฉัน เธอคือเพื่อนรักของฉัน เธอนั้นน้ำใจดี ขอบใจในไมตรี ขอบใจที่เป็นเพื่อนกัน เวลาฉันเหงาหงอย เพื่อนคอยช่วยให้สุขสันต์ ร่วมทุกสุขทุกคืนวัน เพื่อนของฉัน นั่นคือเธอ เพื่อนรักของนักเรียนมีใครบ้าง เพื่อนดีต่อเราอย่างไร เล่าเรื่อง เพื่อนแลกเปลี่ยนกัน ขอบคุณค่ะ